สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้เราพามาทำเมนู ปูอบวุ้นเส้นนะคะ อันดับแรกเราก็นำสามชั้นไป คนคนคน ให้มันสุกนะคะ ให้มันมันออก แต่นี่มันมันไม่ออกนะคะ ก็เลยต้องใส่น้ำมันช่วยนิดนึง หลังจากนั้นก็คั่วคั่วคั่วไปเลยค่ะ คั่วไปเลย แล้วทีนี้นะคะ ลืมถ่ายตอนที่เรากำลังจะใส่อุปกรณ์ต่างๆไปนะคะ ตอนนี้เราก็พอ สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ขิงกับกระเทียมไปเลยนะจ๊ะ แต่อันนี้เราลืมใส่ เราก็เลยมาใส่ น้ำปรุงแล้วก็ วุ้นเส้นเลยนะจ๊ะ อันนี้เราลืมใส่จ้ะ ลืมถ่ายขั้นตอนนั้นนะอืม นี่เราก็มาทำแบบนี้เลย แล้วก็มาใส่น้ำปรุงกับวุ้นเส้นนะคะ รอจนเดือด แล้วก็ใส่ปูลงไปค่ะ นี่เลยนะคะ ปูแล้วก็ใส่ปูลงไป ชอบปูเยอะแล้วก็ใส่ปูเยอะ ใครชอบปูน้อยแล้วก็ใส่ปูน้อยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ แล้วก็รอให้ปูสุกนะคะ อบให้ปูสุก ก็จะอบให้น้ำมันแห้งเลยนะคะ นี่เลย ทำง่ายๆนะคะ ทำรับประทานเองที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็ปิดไว้นะคะ ปิดฝาไว้ให้น้ำมันแห้งนะคะ น้ำแห้งแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ วุ้นเส้นก็จะใสๆนะคะ พอแห้งเสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกๆคนฝากด้วยค่ะ นี่เลยหน้าตาของปูอบวุ้นเส้นของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เลย เราก็จะลืมใส่น้ำมันงานะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันงาลงไปอีกนิดนึง หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็คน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 ให้เข้ากัน แล้วก็ปิดฝาไว้อีกนิดนึง หลังจากน้ำแห้งแล้วมันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ น่ากินมากเลยทุกคน อร่อยเด็ดเลยนะคะ นี่หลังจากเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ